คุยกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ไม่ได้มานั่งคุยกันนะคะ มีการคุยกันผ่านแชทบ้าง ทุกอย่างก็ออกมาชัดเจนค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดคือการดูแลลูกทั้งสภาพจิตใจแล้วก็การพัฒนาลูกค่ะ คือลูกเนี่ยเป็นสิทธิ์ในการดูแลของแอนคนเดียวนะคะ ให้เขาได้รับรู้ค่ะ เพราะว่าเขาอาจจะถูกเลี้ยงมาด้วยมีทุกอย่างพร้อมนะคะ แต่ว่าวันนี้อาจจะต้องมีการรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะไม่เคยกีดกันเลยค่ะ แอนต้องบอกเลยว่าความสุขของลูกเป็นที่หนึ่งค่ะ
ถามอัปเดตสภาพจิตใจของตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ส่วนตัวแอนนะคะก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะสิ่งที่เรากำลังต้องทำต่อไปก็อาจจะเป็นการดูแลลูกให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็พยายามนะคะทำให้ลูกเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
มันมีการได้เคลียร์กันหลังบ้านแบบเรียบร้อยหรือยังคะ
เอ่อต้องบอกว่ามีการคุยกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ไม่ได้มานั่งคุยกันนะคะ มีการคุยกันผ่านแชทบ้างค่ะ
แต่ตอนนี้นะตอนนี้คือความสัมพันธ์เราก็คือจบแล้ว
ใช่ค่ะ ทุกอย่างก็ความสัมพันธ์จบค่ะ แล้วก็ทุกอย่างก็ออกมาชัดเจนค่ะ
แล้วส่วนตัวเขากับคนนี้นะคะเขายังแบบมีความสัมพันธ์ต่อกันไหม
เอ่อก็ ถ้าเป็นทางนั้นนะคะ ก็อาจจะ ก็อาจจะตามที่ตามที่เห็นในโซเชียลเลยค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วเราได้เราจะมีการฟ้องร้องอะไร
อ๋อไม่มีค่ะ เพราะว่าแอนคิดว่าตอนนี้งานแอนเยอะมากนะคะ แล้วก็ต้องทำหลาย ๆ อย่าง ทั้งต้องให้เวลาลูกด้วย ดูแลลูกให้ดีที่สุดด้วย เพราะว่าเราทำงานเยอะนะคะ ต้องดูแลคนมากมายเลย แล้วก็ต้องดูแลเอ่อสินค้าให้ดีที่สุดด้วย แล้วก็ต้องใส่ใจลูกด้วย เพราะว่าตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือการดูแลลูกทั้งสภาพจิตใจ แล้วก็การพัฒนาลูกค่ะ
พอเรื่องมันแดงทางสามีเขาได้ขอโทษเราไหม
เอ่อมีการคุยคุยกันอยู่บ้างค่ะหลังบ้านนะคะ ก็มีการแบบเอ่อก่อนหน้านั้นนะคะ ก็ตามเห็นตามที่แชทใน เฟซบุ๊ก เลยอะค่ะ
มีแบบขอโอกาส
เอ่อไม่ได้เชิงว่าจะเป็นการขอโอกาสค่ะใช่ค่ะ แต่ว่าอาจจะมีการแบบเอ่อมาเจอกันบ้างนะคะ ตอนที่มีการดูแลลูกค่ะ
แล้วในเรื่องของลูกเรามีการแบ่งดูแลกันยังไงอะคะ
เอ่อลูกเหรอคะ คือลูกเนี่ยเป็นสิทธิ์ในการดูแลของแอนคนเดียวนะคะ แต่ว่าต้องบอกเลยว่าลูกยังไงก็ยังรักยังรักเอ่อครอบครัวนะคะ เราก็จะต้องทำหน้าที่พ่อแม่ต่อไป
แล้วลูกเองอยากขอพ่อไหมคะ
ก็ตามที่เห็นในโซเชียลเลยค่ะ
แล้วเราแบบบอกบอกเขายังไงบ้าง
เอ่อแอนก็ค่อยๆสอนลูกค่ะ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าแอนเนี่ยเป็นเด็กที่ตอนเด็กๆแอนไม่ได้อยู่กับครอบครัวนะคะ แอนอยู่กับคุณตาคุณยาย แอนก็ให้เขาได้รับรู้ค่ะ เพราะว่าเขาอาจจะถูกเลี้ยงมาด้วยมีทุกอย่างพร้อมนะคะ แต่ว่าวันนี้อาจจะต้องมีการรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แอนก็เลยค่อยๆให้เขาเข้าใจว่าเขาเนี่ยโชคดีนะ ที่เขามีครอบครัวมีคุณตาคุณยาย มีคนรักมากมายเลยนะคะ แล้วก็ตอนเด็กๆเนี่ยแอนก็ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ แล้วก็เราก็ดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็บางทีก็เล่นคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เล่าให้เขาฟังนะคะ แอนก็เป็นกำลังใจให้เขาค่ะ
คุณแอนคือไม่ได้แบบว่าเหมือนแบบชาวเน็ตเขาก็มองว่าแบบกีดกันแบบไม่ให้พ่อ
โอ้ไม่เคยกีดกันเลยค่ะ แอนต้องบอกเลยว่าความสุขของลูกเป็นที่หนึ่งค่ะ ยังไงก็ต้องเอาความสุขของลูกไว้ก่อน
ตอนนี้สภาพจิตใจเราร้อยเปอร์เซ็นต์ยัง
ค่ะ คือสำหรับแอนนะคะ ตัวแอนเองเนี่ยไม่ได้มีอะไรค่ะ แต่ว่าถ้าเห็นลูกแบบเอ่อต้องปรับตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีบ้างค่ะ เพราะว่าเราแค่แบบรู้สึกเป็นห่วงลูกค่ะ
ตั้งแต่เป็นข่าวมาในโซเชียลก็ให้กำลังใจเราค่อนข้างมากอยากจะบอกอะไรกับเขาไหมคะ
ค่ะ ก็แอนต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ บางคนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้รู้จักกันเลย ไม่เคยเห็นกันเลยนะคะ แต่ว่าทักมาให้กำลังใจแอน แล้วก็พร้อมจะช่วยเหลือแอนตลอดนะคะ บางครั้งแอนเดินอยู่ในห้างก็มีคนทักมาให้กำลังใจ มีคนแบบทักทายแอนอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะกำลังใจของทุกคนเนี่ยมีส่วนที่ทำให้เราแบบว่าดีขึ้นมากๆเลย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top Dara กันด้วยนะคะ